การปฏิบัติในท่าดันพื้น ท่าเริ่มต้น ให้ผู้เข้ารับการทดสอบนอนคว่ำหน้าขาชิดกัน ลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าตรงเป็นแนวเดียวกัน ปลายเท้าชิดหรือห่างกันไม่เกิน สามสิบเซนติเมตร ปักลงบนพื้น ฝ่ามือทั้งสองวางคว่ำอยู่บนพื้นตรงแนวไหล่ โดยให้แป้นไฟอยู่บริเวณหน้าอก ข้อศอกเหยียดตรง การปฏิบัติเมื่อให้เริ่มปฏิบัติให้ผู้เข้ารับการทดสอบ งอแขนลดตัวลงจนหน้าอกแตะแป้นไฟ จนไฟติด แล้วดันพื้นมาอยู่ในท่าเริ่มต้น ปฏิบัติซ้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในเวลาสองนาทีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องกรรมการจะไม่นับให้มีดังนี้ หนึ่ง ไหล่ทั้งสองข้างขึ้นก่อนสะโพก สอง สะโพกขึ้นก่อนไหล่ สาม แขนทั้งสองข้างขึ้นไม่สุด สี่ แขนขึ้นทีละข้าง ห้า ไฟไม่ติด ท่าที่ต้องยุติการทดสอบ หนึ่ง เข่าสัมผัสพื้น สอง หน้าขาสัมผัสพื้น สาม หน้าท้องและลำตัวสัมผัสพื้น สี่ หน้าอกสัมผัสแป้นไฟนานเกินสามวินาที ท่าพัก ถ้าผู้เข้ารับการทดสอบต้องการพักในขณะที่เข้าทำการทดสอบ ให้พักในท่าเริ่มต้น แต่เวลาจะยังเดินตามปกติ การปฏิบัติในท่าลุกนั่ง ท่าเริ่มต้น นอนหงาย งอเข่า ให้ขาท่อนบนและท่อนล่าง ทำมุม เก้าสิบ องศาที่หัวเข่า เท้าวางราบกับพื้น ชิดหรือห่างกันไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร นิ้วมือประสานกันหลังศีรษะบริเวณท้ายทอย ผู้ฝึก นั่งบริเวณปลายเท้า มือจับข้อเท้าทั้งสองข้าง การปฏิบัติ เมื่อให้ผู้เข้ารับการทดสอบปฏิบัติ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบ ยกลำตัวท่อนบนขึ้น จนลำตัวตั้งตรงได้ฉากกับพื้น แล้วเอนตัวลงนอนอยู่ในท่าเริ่มต้น ปฏิบัติซ้ำกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายในเวลา สอง นาที การปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องกรรมการจะไม่นับให้มีดังนี้ หนึ่ง ยกลำตัวท่อนบนขึ้นไม่ตั้งฉากกับพื้น สอง มือหลุดจากศีรษะ สาม ขณะเอนตัวลงนอนไหล่ทั้งสองข้างไม่สัมผัสพื้น ถ้าพัก ในขณะที่ทำการทดสอบ ถ้าผู้เข้ารับการทดสอบต้องการพักให้พักในท่านั่ง ในขณะที่ผู้เข้ารับการทดสอบ พักนั้นเวลายังคงเดินตามปกติ